ถ่าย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  อ่านมาละ โอ้ตี้มันโกหกมันไม่ได้พักสักข้างเลยดู นี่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 โอ้ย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  เอาขึ้น
มันยังไม่ได้พักสักข้าง
ใช่มันไม่ได้จงรักภักดีสักหน่อยบางครั้งมันอาจจงรักภักดี
โอ้ยมันหมุนไว
ใช่มันจงรักภักดีบางครั้งอะเนาะตี้ก็พูดถูกมาให้เราถ่ายมา นี่ไงมานู่นละ โอ้เสียงใหม่เนาะ เสียงสะอาดมาก เป็นไงล่ะ ถ้าเป็นครั้งนี้เนี่ยนะโอ้โหขึ้นเร็วแน่นอน ตอนที่เป็นแยกเชียงแสนตอนเก่าๆนะ